สิบ วิธีการเลี้ยงเม่นแคระโปรดศึกษาให้ดีก่อนเลี้ยงนะครับ
น้องๆคนไหนอยากเลี้ยงน้องหนาม เราต้องกล้าที่จะลองจับหรือสัมผัสน้องหนามเราก่อน ว่าเราชอบจริงๆหรือไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นถึงเวลาเราเอาไปดูแลแล้วเราเกิดไม่ชอบ แบบคิดว่าให้ไปอยู่ตามธรรมชาติจะเอาเขาไปทิ้งไปปล่อยไม่ได้ สอง เราต้องควรรู้ก่อนน้องหนามเป็นสัตว์กลางคืน ต้องมีเวลาในช่วงกลางคืนให้เขาอีกด้วย เขาจะออกหากิน หรือทำกิจกรรมต่างๆในตอนกลางคืน แต่ในช่วงเวลากลางวันเป็นเวลาพักผ่อนหรือนอนหลับของน้องหนามเรานี่เอง สาม น้องหนามที่เราจะรับไปเลี้ยง มักจะถูกเลี้ยงแบบรวมกัน โดยไม่ได้สัมผัสน้องโดยตรง เลยทำให้น้องหนามแต่ละตัวจะไม่คุ้นชินกับเจ้าของ เลยที่จะแสดงพฤติกรรมการขู่ ป้องกันตัวโดยการขดตัว เมื่อเรารับมาแล้ว เราต้องใช้เวลาเพื่อให้เขาจำกลิ่นเราได้สักระยะหนึ่ง ทำให้คุ้นชินกับเจ้าของนั่นเอง สี่ เราไม่ควรจับลูกเม่นที่เพิ่งเกิด เพราะจะทำให้กลิ่นของลูกเม่นนั้นเปลี่ยนไป และแม่เม่นนั้นรู้สึกไม่ปลอดภัย และอาจจะกินหรือทำร้ายลูกตัวเองได้ เมื่อลูกเม่นหย่านมประมาณ สี่สิบห้า วัน ค่อยแยกลูกและแม่ออกจากกัน ไม่อย่างนั้นแม่อาจจะเกิดรำคาญแล้วกัดลูกตัวเองได้ ห้า น้องหนามเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ มักจะหวงถิ่นที่อยู่อาศัย เราควรที่จะเลี้ยงหนึ่งตัวต่อหนึ่งกรง หรือหนึ่งบ่อเลี้ยง เพื่อไม่ให้เกิดการสร้างอาณาเขต เพื่อแย่งที่อยู่อาศัยหรือเกิดการทำร้ายกันได้ พอถึงเวลาอายุน้องหนามหกเดือนขึ้นไปแล้ว เราอยากให้เขาผสมพันธุ์กัน เราแค่จับตัวผู้ใส่ตัวเมีย แล้วปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยจับเขาแยกออกจากกัน ถ้าไม่แยกออกจากกันตัวเมียอาจเกิดความรำคาญแล้วกัดตัวผู้ได้ หก พื้นที่ที่จะรับน้องหนามไปเลี้ยง ควรมีขนาดกรงอย่างน้อย สามสิบคูณหกสิบคูณสามสิบ ตัวอย่างเช่น กรงเหล็ก ทำบ่อเลี้ยงปูน ตู้อะคริลิกใส ตู้ปลา ลังใส่เสื้อผ้า เป็นต้น ถ้าได้กรงใหญ่ยิ่งดี แต่ถ้าทำเป็นพื้นที่ที่จำกัดการเลี้ยงน้องหนาม ควรที่จะเป็นกรงที่มีทรงเตี้ย ไม่ควรใช้ทรงสูง เพราะน้องหนามอาจปีนแล้วตกลงมาบาดเจ็บได้ เจ็ด อาหารหลักของน้องหนาม หลักๆแล้วจะเป็นแมลง หนอนนก และผลไม้ที่เป็นแหล่งกำเนิดโปรตีน เอาไว้ไปเสริมสร้างร่างกาย ไม่ควรที่จะให้อาหารแมว การที่เราให้อาหารแมว จะทำให้น้องหนามเราป่วยได้ ถ้าให้เขากินอาหารแมวเป็นเวลานาน จะทำให้เป็นโรคไตและโรคต่างๆตามมาได้ แปด อาการป่วยของน้องหนาม ต้องคอยสังเกตอาการ ถ้าน้องหนามมีอาการมีน้ำมูก จาม หายใจเสียงดัง ตาแฉะ ไม่ยอมกินข้าว ให้สันนิษฐานเลยว่าน้องอาจจะป่วยได้ และควรนำไปพบหมอทันที เก้า น้องหนามสามารถอาบน้ำได้ตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไป ถ้าไม่อย่างนั้นผิวของน้องอาจเกิดการแพ้ได้ และเมื่อน้องหนามอายุครบสี่เดือน เราควรพาน้องหนามของเราไปหยดยากำจัดไรเพื่อลดอาการคันของน้องหนามเราได้ สิบ เราควรที่จะมีลู่วิ่งหรือพื้นที่ให้น้องหนามได้วิ่งหรือออกกำลังกาย น้องหนามเราจะได้ไม่เครียดและเป็นโรคอ้วนหรือโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้ ขนาดของลู่วิ่งควรมีความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเซนติเมตรขึ้นไป เพื่อความสมดุลตัวของน้องหนาม ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้น้องหนามเรามีหลังที่คดงอได้
สิบ วิธีการเลี้ยงเม่นแคระจบแล้วนะครับ